เอา ว่าตำแหน่งหนึ่งคือหมายเลขอะไรสองคืออะไรสามคืออะไรจนถึงคนสุดท้ายตำแหน่งอะไร เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะบ่งบอกว่าในการจัดรูปขบวนเราก็จัดมาแล้วในชั้นปีที่สอง ที่ คำว่าปฏิบัติการทางยุทธวิธี เข้าทำการรบ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้เราจะดูหน้าที่ของผู้บังคับหมู่ แล้วก็ลูกชุดว่าปฏิบัติได้ถูกต้องไหม ทั้งหมดเดี๋ยว โอ้ ขวา คนที่สี่ไงครับใครคนที่สี่ออกมา
คนตัวเล็กออกมา
ออกมาคนที่สี่ออกมาจะบอก ยืนตรงเนี้ย นะหมายเลขสี่ยืนตรงเนี้ย ยืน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 นิ่งๆไว้อ้าวหมายเลขหกใครนับคนที่หกออกมา เรานั่นแหละคนที่หกจะหันไปทำไมนั่นน่ะ ก็สี่ห้าหกไล่ไปหมายเลขหกมาเนี่ย